กราบสวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของอาจารย์วิทยาทุกท่านครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ได้นำเหรียญทรงรูปไข่หลวงพ่อสัมฤทธิ์นะครับ สร้างในปี 2500 ครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีด้วยกัน 3 เนื้อนะครับ เนื้อเงินซึ่งไม่ค่อยพบเจอกับสร้างเพียงน้อยนิดนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงกระไรทอง แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อทองฝาบาทกระไรทองครับพี่น้องครับ สำหรับ พิมพ์นี้ก็คือพิมพ์ยันยาวนะครับ พิมพ์ยันยาว พิมพ์มีด้วยกัน2พิมพ์นะครับนะฮะมีทั้งพิมพ์ยันสั้นและก็พิมพ์ยันยาวสำหรับเหรียญ ที่อาจารย์ได้นำมาสอนนี่ก็คือพิมพ์ยันยาวนะฮะสภาพอาจจะกระไรทองเปิดสักนิดนึงนะครับเพราะผ่านการเวลามาร่วม 64 ปีเนาะ สภาพอาจจะกระไหลหลุดนิดนึงนะครับ แต่ก็ความคมชัดก็ยังมีมองเห็นได้ง่าย จึงนำมาพิจารณาให้กับพี่น้องนะครับสำหรับแฟนติดตามของ YouTube ของอาจารย์ได้รับชมเหรียญแท้ศึกษาพระแท้นะครับ ของเก๋ก็จะพบเจอสำหรับพิมพ์ ยันสั้นนะก็จะพอพบมีเห็นของเหรียญแบบอยู่เหมือนกันนะครับ เรามาดูเหรียญแท้สำหรับพิมพ์ยันยาวนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะฮะ สันนิษฐานของอาจารย์ว่าเหรียญเนื้อทองแดงน่าจะปั๊มก่อนนะฮะปั๊มก่อนเนื้อทองฝาบาทนะฮะปั๊มก่อนพิมพ์ยันสั้นนั่นแหละเนาะ สังเกตจากอะไรนะฮะพี่น้องครับสังเกตจาก เส้นนะครับเส้นขอบด้านในนะจะมีความสมบูรณ์ ฮะมีความสมบูรณ์เรียบร้อยนะฮะ ความสมบูรณ์ร้อยยังไม่ค่อยแตกเนาะ ถ้าเกิดว่าพิมพ์เนื้อทองฝาบาทพิมพ์ยันสั้นตรงช่วง ตัวรอหรือทอทหารตรงนี้ก็จะเป็นมีเห็นเป็นเนื้อแตกตรงช่วงนี้เนาะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นเนื้อแตกเหมือนกันนะครับผดก็จะเยอะสักนิดนึงนะครับ แต่ความคมชัดนะฮะ พิมพ์ยันยาวก็จะมีความคมชัดมีงานก็จะเรียบร้อย กว่าพิมพ์ยันสั้นนะครับเพราะว่า บล็อกอาจจะยังไม่ชำรุดนะครับสังเกตดูถ้าเกิดพระเลี่ยมมาให้พี่น้องพิจารณาตามนี้นะพิมพ์ยันยาว นะครับ
Okay.
ตรงช่วงนี้ก็จะมีความเรียบร้อยยังไม่ค่อยแตกมากถ้าเกิดพิมพ์ยันสั้นตรงนี้ก็จะเป็นแตกนะฮะเป็นเนื้อเกินออกมาหน่อยหนึ่ง จุดพิจารณาครับจุดแรกให้เรามองพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อเห็นไหมใบหน้าหลวงพ่อ มีความสวยนะครับ ตาโปนเป็นเม็ดที่สวยงามเห็นไหมครับ ดูพระศกฮะพระศก เป็นเม็ดเป็นสันนะฮะเป็นเม็ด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 เลยนะครับ พระศกที่มีความคมนะมีความคม ที่สวยงามแบบนี้นะครับ เส้นคอฮะเราส่องมาเรื่อยๆนะฮะจนถึงเส้นคอนะ เส้นคอนูนออกมาเป็น เราจะเห็นเด่นชัด2เส้นแบบนี้นะครับ พื้นเหรียญพี่น้องครับพื้นเหรียญต้องมีความ เรียบตึงแต่มีกากนะครับเหรียญปี2500นะครับเนื่องจาก บล็อกจะยังนะครับไม่ค่อยทันสมัยมากนักนะฮะปั๊มออกมาก็เลยบล็อกจะชำรุด ง่ายนะครับโลหะ อาจจะสึกง่าย ปั๊มไปปั๊มมานะครับบล็อกก็อาจจะชำรุดทำให้ปั๊มออกมามีกาก ติดที่พื้นเหรียญแบบนี้นะครับด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับเหรียญต้องมีกากนะครับช่วงนี้นะครับ แพ้อะไรนะครับ ดูนะฮะเหรียญต้องมีกากในช่วงนี้นะครับ นะแต่พื้นเหรียญไหมฮะมีความเรียบตึงเห็นไหมฮะ แต่จะมีกากนะฮะมีกากช่วงนี้เห็นไหมฮะ ปั๊บ เห็นไหมครับ ซอก แขนนะฮะด้านซ้ายของหลวงพ่อสำริดนะฮะด้านขวามือเราก็จะมีเส้น คุณแมววิ่งเป็นทิวคมๆนะฮะอยู่หนึ่งเส้นที่เห็นคมชัดนะ นี่เลยฮะจุดพิจารณานะครับเห็นแท้นะ ส่องปึ้มนะครับ แขนด้านขวานะครับจะต้อง นะจะเป็นสันเห็นไหมฮะจะเป็นสัน สวยงามเลยนะครับไม่บ่อมนะฮะไม่บ่อมลึกนะฮะ บล็อกที่เลียนแบบก็จะเป็นเรียกว่าแบนราบบล็อกบ่อมนะจะบ่อมแบนราบหน่อยนะ ต้องเป็นสันเป็นแท่งแขนแบบนี้สวยงามเลยนะครับ ฐานนะฮะมีด้วยกันใน4ชั้นนะครับพี่น้องครับ ชั้นที่4นะครับช่วงนี้ครับชั้นที่4ก็จะมีเส้นขนแมวเป็นแนวตั้งคมๆอยู่2เส้น นะฮะ ต้องมีนะครับเส้นนี้ครับ2เส้นเห็นไหมครับชั้นที่4นะครับจะมีเส้นขนแมววิ่งทิวเป็น2เส้น นะครับชัดเจนเลยนะครับนี่นะฮะเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะเส้นนี้นะนี่2เส้นตรงนี้วิ่งยาวมาเนี่ย2เส้นเลยนะครับ ปึ้ง เห็นไหมฮะ ตรงช่วง วัดเขานะฮะ ตรงสระเอเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกขนแมวนะฮะต้องมีนะครับ วิ่งเป็นทิวเลยนะฮะเห็นไหมครับแตกขึ้นไป2เส้นตรงเนี้ย นะครับลองส่องดูนะครับ จุดพิจารณาจุดหนึ่งนะครับ สังเกตดูสอเสือ สอเสือ สอเสือ จะ จะมีซ้อนด้านใน ซอเสือนะครับจะเป็นเขาเรียกว่า ตัวหนังสือซ้อนที่ชัดเจนอยู่นะตัวสอเสือเห็นไหมครับ สมอนะฮะตัวสอเสือครับตรงช่วงล่างก็จะเป็นเส้นซ้อน ด้านในเห็นไหมครับ ชัดเจนนะชัดเจนนะ ช่วงหูนะช่วงหู หูรูห่วงครับหูรูห่วงครับจะโยโย่นะฮะจะไม่ตรงมากนะครับ ผ่านมือหลายองค์แล้วนะฮะจะมีความโยนะครับ จะโยมาทางขวานิดนึงนะครับ นี่นะครับให้เป็นธรรมชาติดูให้เป็นธรรมชาติเห็นไหมฮะดูเป็นธรรมชาติ นะครับ ด้านในขอบ ช่วงนี้ครับก็จะมีเส้นเป็นทิววิ่งเลยครับเป็นร่องด้านในเห็นไหมครับ นี่เลยนี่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 นะเห็นไหม เห็นนะเห็นนะ โอ้เห็นไหมครับ เส้นร่องจากด้านในเนี่ย โอ้โหนี่ ครับ นี่ครับ แท้ดูง่ายเลยนะ ด้านหลัง ซ้ำนี่นะครับบล็อกทำไมต้องเป็นเขาเรียกว่าบล็อกยันยาวนะฮะ เนี่ยยันเทาะนี่เขาเรียกว่ายันเทาะนะครับช่วงบนนะช่วงบนก็จะจากนี้ขึ้นไปยาวถึงนี่เห็นไหมฮะ นี่คือบล็อกยันยาวนะครับเราจะพบเจอเนื้อทองแดงซะส่วนมากเนาะ ถ้าบล็อกยันสั้นก็จะสุดแค่สุดประมาณนี้บล็อกยันสั้น นะครับ อันนี้บล็อกยันยาวนะครับ สังเกตดู ยันให้ดีเลยนะ จุดสำคัญเลยคือยัน จะต้องนะฮะพี่น้องครับ ยันจะต้องไม่ขาดนะยันจะต้องไม่ขาดไม่แหว่ง ยันจะต้องเต็มเป็นเส้นเป็นสันแบบนี้เลยนะ
Okay.
นะฮะยันจะต้องไม่ขาดเลยนะ นี่ยันนี่ต้องเต็มเต็มแบบนี้เลยนะ นี่นะฮะเหรียญที่สมบูรณ์ก็จะเห็นเด่นชัดเลยนะ เก๋ๆก็จะ เขาเรียกว่า มีรอยขาดเหมือนกันนะบล็อกเก๋ๆนะ ยันต้องเป็นแบบนี้เลย นะครับ ผดนะผดด้านหลังก็ยังมองเห็นอยู่สลับ นะครับก็ยังพอมองเห็นอยู่นะฮะจะเป็นช่วงเนี้ยผดแล้วก็ตัวในหนังสือตรงนี้ก็จะมองเห็นชัดผด ด้านข้างนะฮะตัวนี้ครับ ข้างย่างยัน เห็นไหมครับ เห็นนะ นี่ผดหนึ่ง แล้วก็ข้างใน ในตัวยันเห็นนะเป็นเม็ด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 เลยนะฮะ นี่ จุดจ่ายตังครับ เหรียญที่เป็นธรรมชาตินะฮะพี่น้องครับ จุดจ่ายตังนะครับ เหรียญนะฮะเวลาปั๊มของมันนะฮะจะมีนะฮะด้านขอบ คล้ายๆแบบว่า จะสูงนิดนึงเป็นแอ่งแอ่งนิดๆเห็นไหมฮะ ส่องดูดูฟับถ้างี้มองไม่เห็นนะฮะ บางเหรียญ ปึ๊บพอเราตะแคงดูแบบนี้ รู้เลยนะครับว่าเหรียญนะฮะ เหรียญนะช่วงนี้ก็จะ เป็นแอ่งๆหน่อยนะนี่ธรรมชาติเลยแท้เลยนะ ผมมองดูเนี่ย มันส่องดูข้าง เห็นยัง นี่กระดกขึ้นมาเลยเห็นไหมโอ้โหนี่มีขี้ปิ้นแบบนี้เห็นไหม นี่ธรรมชาติเลยโอ้โหธรรมชาติเลย นะครับแท้เลยนะฮะพอถึงนะครับ หูสำหรับ บล็อกยันยาวนะครับเนื้อทองแดงก็จะ ปริ้นนิดๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ บางองค์ก็เจาะเอียงเจาะอะไรก็อย่าไปฟิกมันมากนะครับ สำหรับบล็อกยันสั้นเนื้อฝาบาทก็จะมีขี้หูตรงนี้ช่วงนี้เยอะหน่อยนะบางเหรียญนะส่วนมากเนาะบางเหรียญก็น้อยบางเหรียญก็มากก็ ให้ดูเป็นธรรมชาติแล้วกันนะครับ นี่ นะครับดูตามเนี้ย ดูพระให้เป็นธรรมชาติดูพระให้มีความคมชัด นะครับ ตัวตัด ดูตัวตัด นี่ครับ นี่ครับ ตัวตัดนะฮะ คล้ายๆกับว่า จะมีขอบมีร่องนะฮะมันจะมีคล้ายๆร่องช่วงเนี้ย เนี่ยผมเห็นหลายๆเหรียญแล้วเกือบทุกเหรียญแล้วนะแท้เลยนะฮะ จุดสำคัญนะครับ ตัวตัดนะครับ ก็คือ นะครับ ตัดเกือบสุดนะฮะตัดเกือบสุด แล้วตัวตัดโบราณเลยนะฮะพอถึงนะฮะ ฟันโบราณฟันปี2500นะฮะแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น หลุมๆหน่อยนะฮะ นี่เห็นไหม ตัวตัด เห็นไหมครับ แท้เลยนะแบบนี้โอเคเลยนะครับ ดูธรรมชาติของพระนี่คือพระ ปี 2500 นะครับหลวงพ่อสมเด็จ กระไหลเต็มๆสวยๆแชมป์นะฮะหลักหมื่นขึ้นนะฮะทั้งยันสั้นทั้งยันยาวนะครับหลักหมื่นนะพระหลักหมื่นนะครับ สวยๆแชมป์นี่หลักหมื่นขึ้นเลยนะครับ นะไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้นะครับประสบการณ์เยอะ นะครับประสบการณ์เยอะ ดูตามเนี้ย นะครับได้พระแท้ได้พระธรรมชาติ นะครับ นี่ครับ ดูตามเนี่ยดูตามอาจารย์วิทยาเนี่ยนะครับ แบบเนี้ยก็จะได้พระแท้ไปบูชานะครับ เหรียญนี้ก็สภาพใช้มาหน่อยนะยังพอมองเห็นกระไหลทอง แซมๆตามซอกอยู่นะครับ นะฮะ ตามนี้ก็ท่านก็จะได้พระแท้นะครับสำหรับพิมพ์ยันยาว เดี๋ยว ครั้งต่อไปเดี๋ยวจะพิมพ์ยันสั้นมาให้มา นำเสนอให้กับ พี่น้องได้รับชมกันสำหรับคลิปต่อไป ขอบคุณผู้ติดตาม YouTube ของอาจารย์วิทยาทุกท่านนะครับ ศึกษาพระแท้นะครับสายวัดเขาสมอคอนกับอาจารย์วิทยาต่อไป กดไลค์กดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ หน้าเฟรนะฮะกดกระดิ่งกดติดตามที่จะทำคลิปดีๆมีกำลังใจทำคลิปให้กับพี่น้อง นะครับได้ชมได้ศึกษากันนอนอยู่บ้านได้ชมศึกษาพระแท้กันหลายๆรุ่น ทำให้ครบทุกรุ่นเนี่ยพูดถึงการทำครบทุกรุ่นนะฮะเป็นภูมิคุ้มกันพระเกนะครับเป็นภูมิคุ้มกัน อย่างดีเยี่ยมขอบคุณผู้ติดตาม YouTube นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ